สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นน่าน อี พี สาม อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ จากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ เราออกจากชลบุรีตอนสามทุ่มด้วยรถบ้านของเรา พักนอนปั๊มปตทกลางดึกแล้วเราก็ได้อาบน้ำ พี ที นะคะ บ้านเราก็ใช้ชีวิตกันง่ายๆค่ะ นอนที่ไหนก็ได้ อาบน้ำที่ไหนก็ได้หมดค่ะ หรือถ้าไม่มีน้ำให้อาบเราก็ไม่ติดค่ะ ปรับตัวตามสภาพแวดล้อมเลย ไปน่านรอบนี้เจอฝนตลอดทางค่ะ ชุ่มฉ่ำมากๆ ส่วนทางก็มีชำรุดบ้างค่ะ แต่เราก็ไปได้ ได้ไปเที่ยวจุดเช็คอินดังๆของจังหวัดน่านก็ตื่นตาตื่นใจค่ะ เพราะว่าเป็นน่านครั้งแรกของเรา หลังจากที่เราเที่ยวตามจุดเช็คอินยอดฮิตแล้วนะคะ เราก็เดินทางไปหมู่บ้านสปันกันค่ะ กว่าจะถึงหมู่บ้านสปันก็เย็นแล้วค่ะ ได้ค้างที่สปันหนึ่งคืน ฝนก็ตกค่ะ บรรยากาศดีไม่ต้องเปิดแอร์นอนเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็เดินขึ้นวัดสปันกันนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะ เพราะว่าทางขาดแบบนี้เลยนะคะ เดินขึ้นไปถึงก็หายเหนื่อยค่ะ เพราะว่าวิวข้างบนคือสวยมาก เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง ชลบุรีน่านของ Little Deer Journey ได้นะคะ และในคลิปนี้ก็คือไปรับชม อี พี สาม ต่อได้เลยจ้า หมุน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  ฉี่จุดสูงที่สุด ฉี่จุด ตอนนี้บ่ายสองโมงกว่านะคะนี่ สภาพแบบว่าหมอกเยอะมาก มีฝนซ้ายขวามองไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็ป๊าป๊าบอกว่าเราอยู่บนถนนลอยฟ้า เราอยู่บนสวรรค์ตอนนี้
ซ้ายก็ซ้ายก็เหวขวาก็เหว
ซ้ายก็เหว ขวาก็เหวนะคะ ดู อันนี้เส้นอะไรอะป๊า
ก็ บอกเกลือปัวไง
บ่อเกลือปัวเหรอ ดูดิ อันตรายมากอะ โอ้ my god จริงๆ ถ้าเกิดเป็นไม่มีเมฆหมอก จะ จะ จะเห็นวิวซ้ายขวาสวยเนาะ
จะเห็นไหมครับเห็นซ้ายขวาครับ
ไม่เห็นอะไรเลยอะ
ป๊าป๊าขับช้าๆเพราะอันตรายมองไม่เห็นอะไรเลยจะมีใครรถจอดอยู่อะไรเงี้ย
อืม ใช่
มองเห็นในระยะเนี่ยเครื่องบินลงไม่ได้
ดูดิ ดูข้างซ้าย เอ้ยข้างขวาดิ นี่ นี่ดูข้างซ้าย หลังจากที่เราใช้เวลาเดินทางอยู่บนถนนลอยฟ้าดอยภูคาอยู่พักหนึ่งนะคะ หมอกแรงมาก แล้วก็ฝนก็ตกแรงด้วยค่ะ เราลงมาถึงข้างล่างนะคะ เป็นอำเภอปัว เราก็เลย search หาที่นอนคืนนี้ก่อนเลยค่ะ บรรยากาศดีๆที่ปัวนะคะ นี่ นี่มีบ้านพักด้วย หลังนี้พักได้สี่คน หนึ่งพันหกร้อยบาท ตูบน้ำปัว มากอ นากอย่า บรรยากาศดีมาก ฝนตกพรำๆจ้า นี่รถเราจอดอยู่ตรงนี้นะคะ สองคัน ตูบน้ำปัวนากอย่านะคะ เป็นที่พักกลางเต็นท์แล้วก็จอดรถได้นะ พี่เขาเก็บค่าใช้จ่ายคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รวมไฟแล้วนะ แล้วที่ปัวนะคะ พี่เขายังมีตูบน้ำปัวแคมปิ้งนะคะ เอาไว้สำหรับแคมปิ้งกางเต็นท์จอดรถแบบนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งช่วงนี้นะคะ ตรงตูบน้ำปัวแคมปิ้งตอนนี้ปิดอยู่นะคะ ซึ่งเราก็เสียดายมากเลยค่ะ เพราะดูจากรีวิวใน Facebook แล้วตูบน้ำปัวแคมปิ้งสวยมากที่กว้างขวางมาก แล้วก็มีน้ำให้เราเล่นด้วยนะคะ ใครอยากไปพักผ่อนติดตามได้ที่เพจตูบน้ำปัวแคมปิ้งเลยค่ะ
เหลือก็ใส่หม้อไว้กินที่เช้าต่อ ต้มเป็นผักไว้ อยู่ค่ะอยู่ครบหมดทุกอันเลยผักอะ
คืออุทยานเนี่ย
โอเค
ช้อนก็อะไร นี่มันไม่ใช่ช้อนกาแฟช้อนอะไร
เดี๋ยวถ่ายวิดีโออันนั้นไหมอีก อยากได้แบบไหน อยากได้ช้างป่าหรือช้างบ้าน เอ้ย ไม่ใช่ กวาง อยากได้กวางป่าหรือกวางบ้านเลือก
Little Journey ออกเดินทางกับเธอและโอโมมีรถบ้านเป็นมันโกของเราไม่รู้พรุ่งนี้ต้องไปที่ไหน แต่ขอมีเธอข้างกันก็พอบางครั้งเราหลงทางไม่ตั้งใจ แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ยิ้มได้ขับไปตามทางที่ใจต้องการให้ลมทะเลโอบกอดหัวใจ หลงทางบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีกันใช่ไหมเธอรู้ไหม เธอรู้ไหม ทะเลสวยๆคลื่นซัดเข้าฝั่งเหมือนรักของเราที่อ่อนโยนไปทุกวัน หมูกระทะกับส้มตำรสแต่เติมหัวใจให้ทริปนี้พิเศษ ไม่ว่าถนนจะไกลแค่ไหน ฉันก็ไปทุกที่เปิดหน้าต่างให้ลมช่วยมาฟังเสียงเพลงโปรดตอนจอดข้างทางและดูดาวกลางคืนกับเธอ แค่นี้ก็สุขใจไม่ต้องการอะไร อะไร ลูกตาม มันก็เป็นสีสัน เก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำนั่งดูดาวกลางคืนกับเธอแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอ โอ้ โอ้ หลงทางบ้างก็เป็นสีสันเก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำไม่สำคัญว่าอยู่ที่ไหนแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ก็ หลงทางบ้างก็เป็นสีสันเก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำไม่สำคัญว่าอยู่ที่ไหนแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอ
นี่มีถั่วไหมคะเรามีถั่ว
หลงทางบ้างก็เป็นสีสันเก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำไม่สำคัญว่าอยู่ที่ไหนแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอโอ้ โอ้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  โอ้ก็ หลงทางบ้างก็เป็นสีสัน
โอ้ยโมดู
เก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำ
ตาจะไหล
หลงกระทะกับส้มตำรสแต่เต็มหัวใจเหตุที่นี้พิเศษ ไม่ว่าถนนจะไกลแค่ไหน ฉันก็ไปทุกที่เปิดหน้าต่างให้ลมช่วยมาฟังเสียงเพลงโปรดตอนจากข้างทางนั่งดูดาวกลางคืนกับเธอ
โอ้ขนาดนี้ยังขึ้นถึงอ่ะ
แค่นี้ก็สุขใจไม่ต้องการอะไร
บ้าไปแล้ว
อะไร หลงทางมันก็เป็นสีสัน
ตอนที่เราขึ้นมาถึงบนยอดดอยสะกาดนะคะ รถเรามีปัญหานิดหน่อย ก็เลยมาขอจอดที่หน้าป้าละเอียดโฮมสเตย์นะคะ เขาใจดีมากเลย เขาให้เราจอดที่หน้าโฮมสเตย์เขาได้ค่ะ พอรถใช้งานได้ปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลงจากดอยสะกาดค่ะ วิวขาลงสวยจึ้งไม่แพ้ขาขึ้นกันเลยทีเดียวจ้า หลังจากที่เราลงมาจากดอยสะกาดแล้วก็ไม่ได้แวะเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ ก็ขับรถกลับมาเรื่อยๆค่ะ มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีบ้านของเรานั่นเอง ก็ค่ำไหนนอนนั่นเหมือนเดิมค่ะ ถ้าขับมาแล้วง่วงไปต่อไม่ไหว ก็จอดรถนอนที่ปั๊มน้ำมัน ต้องขอขอบคุณปั๊มปตทแล้วก็ปั๊ม พี ที ด้วยนะคะ ที่ทำให้รถบ้านอย่างเรามีที่นอนแล้วก็มีห้องอาบน้ำค่ะ ประสบการณ์ทริปนี้ชลบุรีน่านด้วยรถบ้านของเรามีความสุขมากๆค่ะ รู้สึกว่าฟ้าฝนเป็นใจมาก พอถึงจุดท่องเที่ยวที่ต้องเช็คอินทีไรน้องฝนก็เป็นใจหยุดให้เราลงไปถ่ายรูปทุกทีเลยค่ะ อากาศก็ไม่ร้อนค่ะ เพราะว่าน้องฝนชุ่มฉ่ำทั้งวัน ใครที่ยังไม่เคยได้ไปจังหวัดน่านต้องลองไปสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วจะติดใจ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะ enjoy กับการชมคลิปของ Little Dear Journey นะคะ ฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าบ๊ายบาย
ตามหาความสุขที่เราต้องการ ไม่ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้ วันนี้มีแค่ครั้งเดียว เปิดใจสิ่งใหม่ๆแล้วก้าวไป ออกไปเที่ยวไปใช้ชีวิตให้มีความสุข โลกกว้างใหญ่ยังมีอะไรให้ค้นหา ใช้ทุกวันให้มีความหมาย ทำตามหัวใจของเรา ขับรถไปบนเส้นทางที่ไม่รู้จัก